สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุรินทร์ สัจจาวรรณคุณ เลขที่ สิบเอ็ด ชั้น ม สามทับหนึ่ง นะคะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องการหาพื้นที่รูปดอกไม้ในวงกลมนะคะ คือก็บอกว่ามันเป็นดอกไม้แล้วกัน ทีเนี้ยเงื่อนไขของโจทย์นะคะ ก็ให้กำหนดตามนี้ เดี๋ยวเงื่อนไขก็คือ รัศมีค่ะ รัศมีของวงกลม O คือ หก หน่วย หก หน่วย ทีนี้เราจะมาพูดถึงเงื่อนไขของโจทย์ที่เขาให้มากันค่ะ อย่างแรกนะคะ อ่ะ จุด P แบ่งครึ่ง ส่วนโค้ง เอ ซี นะคะ ส่วนโค้ง เอ ซี จุด Q แบ่งครึ่ง ส่วนโค้ง เอ บี นะคะ จุด R แบ่งครึ่ง ส่วนโค้ง บี ซี นะคะ อ่ะ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ P Q ส่วนโค้ง พี คิว เท่ากับส่วนโค้ง คิว อาร์ เท่ากับส่วนโค้ง อาร์ พี ตามนี้ อ่ะ ทุกคนจำไว้นะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็หยุดดูก่อน จะลบแล้ว อ่ะ ทีนี้ทุกคนโฟกัสที่รูปด้านบน เอาเป็นส่วนกลีบตรงนี้นะคะ โฟกัสตรงแถวนี้ โฟกัสตรงนี้นะคะ อย่าไปโฟกัสด้านล่างสองอันตรงนี้ โฟกัสที่จุด P จุด Q ลากรัศมี ไปหาจุด P รัศมี ไปหาจุด Q โอเค ทีนี้ลากรัศมี ตรงนี้ด้วย โอ้ มันไม่ค่อยตรงแฮะ ช่างมัน ช่างมัน อ่ะ ทีเนี้ย ตรงนี้นะคะ จะมีความยาว หก หน่วย หก หน่วย หก หน่วย เพราะรัศมีเรากำหนดมา หก หน่วย ตรงนี้ นี่เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วเราลาก P ไป A Q ไป A เส้น พี เอ เนี่ยจะเท่ากับหกหน่วย คิว เอ ก็เท่ากับหกหน่วย คือมันแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ก็จะตามนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาหาพื้นที่ส่วนเว้าแหว่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ทุกคนโฟกัส ทุกคนโฟกัส ตรงนี้ที่หนูระบายสีเหลืองนะคะ ระบายสีเหลืองนี่ตรงนี้ โอเค เราจะมาหาตรงส่วนนี้กันนะคะ ทีนี้วิธีการหาส่วนนี้ทำยังไง มาดูกันค่ะ โฟกัส โฟกัส ส่วนเว้าแหว่งตรงนี้ เท่ากับ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็น sector sector ที่มีความยาวตรงนี้เท่ากับหกหน่วย หกหน่วย แล้วก็มีตรงนี้หกหน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหกสิบองศาถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็จะมีมุมตรงนี้หกสิบองศา ลบด้วย สามเหลี่ยมตรงนี้ที่หกหน่วย หกหน่วย หกหน่วย เพื่อหาพื้นที่ตรงนี้นี่แหละค่ะ นี่เหลืองๆ เพราะว่าลบออกมันก็หายกัน ก็อันนี้หกสิบองศา อ่ะ ทีนี้เราจะแปลงสูตร แปลงมันเป็นสูตรขึ้นมายังไง ตามนี้นะคะ ข้างล่างข้างล่าง สีแดงนะ พาย r กำลังสอง คูณด้วยวงเล็บ เตต้า เตต้าก็คือมุมของ sector ที่เราได้มานะคะ ส่วนด้วยสามร้อยหกสิบองศา อ่ะ แปลงตรงนี้ลบ แล้วก็สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ r กำลังสอง รูทสามส่วนสี่ อ่า ถามว่าทำไมเป็น r เพราะว่ารอบนี้มันเป็นรัศมีเท่ากับหกหน่วยอะค่ะ พื้นที่ก็ อันนี้ก็เป็น r นี่แหละค่ะ มันก็จะเป็นตามนี้ อ่ะ ทีนี้จะลบตรงนี้ออกแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ เราจะลบออกแล้วนะ อ่ะ ย้ายขึ้นมา ย้ายขึ้นมา งั้นแสดงว่าพื้นที่ส่วนเว้าแหว่งของเราก็จะเป็นตามนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราแทนค่าลงไป ได้อะไรเอ่ย เท่ากับ หก กำลังสอง พาย หกสิบ ส่วนสามร้อยหกสิบ ลบ หกกำลังสองรูทสามส่วนสี่ ตามนี้ตามนี้ โฟกัสโฟกัส อ่ะ ทีนี้เราก็สรุปก็จะประมาณนี้ หก พาย ลบด้วย เก้า รูทสาม โอเค ทีนี้นะคะ ส่วนเว้าแหว่งตรงนี้มีกี่ส่วนในรูป อ่ะ ลองมาดูกัน นี่ เราก็ตัดอย่างนี้ แล้วเราก็ตัดอย่างนี้ มีกี่อัน นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกอัน อ่ะ ทีนี้มีหกอันใช่ไหมคะ เราหามาได้หนึ่งอัน เราก็คูณหกเข้าไป เป็นตามนี้ เขียนแป๊บ ปึ๊บ คูณหก มีหกชิ้นไง หก วงเล็บ หก พาย ลบเก้า รูทสาม เท่ากับ สามสิบหก พาย ลบ ห้าสี่ รูทสาม ทีนี้ขอสรุปคำตอบเป็นค่าประมาณเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าเจ็ด ค่ะ ปึ๊บ ใส่เครื่องหมาย แป๊บ คำตอบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ